ที่เราถูกเก็บไว้ใน ความทรงจำระยะยาว เวลาผมคุยกับเด็กๆนะ สมมุติว่า เขาพาแฟน ในอดีตสมัยมัธยมเนี้ย ไปรู้จักแล้วก็ประทับใจ คนคนนั้นมาก แล้วก็เขาเดินไปที่ ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง อยู่ดีๆเลิกกัน แล้วมันมีเพลงเพลงนั้นปรากฏ เวลาผ่านไปประมาณ 15 ปี เพลงนั้นดังขึ้นมา ภาพวันนั้นมันก็ปรากฏหมดเลย มันก็revert ขึ้นมา อันนี้คือข้อเสน่ห์
ครับ
เป็นเสน่ห์ของเพลงเนาะ
มันเหมือนเป็นตัวแทนนะครับ มันคือเพลงเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เป็นแบบการฟังเฉยๆคือเราพอเราโตมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันจะมีภาพจำหลายๆอย่างในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปเนาะที่จะเก็บสิ่งที่เห็นนะครับ ส่วนเพลงเนี่ยจะเป็นตัวเก็บนะครับ ความทรงจำณตอนนั้น บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องอกหักหรือเราไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกอะไรณตอนนั้น เหมือนเพลงบางเพลงเนี่ยเป็นเพลงอกหักเศร้ามากเลย แต่มันกลับทำให้เรานึกถึงเพื่อนสมัยเราเรียนเคยเป็นไหมครับ มันอาจจะไปทำให้เรารู้สึกถึงว่า mood ณตอนนั้นเป็นแบบไหนนะครับ เหมือนที่เราเคยได้ยินอาจจะได้ยินคำว่า nostalgia เนาะ นะครับ มันก็จะเป็น feel นั้นนะครับในการที่ตัวเพลงเนี่ยพาให้เราย้อนไปนึกถึงอดีต นะครับ มันไม่ได้รู้สึกแย่ ไม่ได้รู้สึกดี แต่รู้สึกคิดถึง ในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเรามาแล้วครับมากกว่าครับประมาณนั้น
ครับ อันนี้ก็หลักๆนะว่าฟังเพลงเพื่อย้อน อดีตนะครับ มันมีสิ่งอยู่สามสิ่งที่มันมี Impact ต่อมนุษย์มากๆนะครับ ที่สามารถได้ยินปุ๊บเนี่ย คนจะมารวมตัวกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลย มีสามสิ่งอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างครับ
ดนตรี
มีอะไรนะฮะ
ดนตรี
มีดนตรีแน่นอนที่สุดอาจารย์สังเกตว่าพอจัดคอนเสิร์ตปุ๊บ 50,000 60,000นี่เต็ม สิ่งที่สองมีอะไรนะฮะ
ของกินของกิน
มีของกินใช่ไหมของกินยังไม่ขนาดนั้นเอาแบบรวมมวลชนนะ รวมมวลชนนะ
การเมือง
แน่นอนที่สุดเป็นการเมืองไปขึ้นไฮปาร์คนะครับมันจะเป็นการเมืองก็ขึ้นคนสิ่งที่สาม อยู่ใกล้ตัวนะฮะ สิ่งที่สาม ที่แบบซื้อตั๋วหมดเลย
กีฬาเหรอ
ใช่ครับเป็นกีฬามีสามสิ่งนะที่มันมีอิทธิพลต่อ มนุษย์มากนะครับมันวิ่งลงไปถึง ข้างใน แล้วเสียงเนี่ย มันเป็นเรื่องของความถี่นะครับโตโต้
ครับผม
ขยายไหมฮะโตโต้
เอาฮะ
โตโต้ขยายไหมครับเรื่องของความถี่
คือแป๊บนึงแล้วคือนี้คือเวลาผมฟังตอนป๊อปประเทศด้นสดอะ ในหัวผมอะผมไม่ได้คิดเรื่องดนตรีเท่าไหร่ ผมคิดว่าอาจารย์ป๊อปรู้ได้ไงว่าโน้ตตัวนี้ต้องใส่โน้ตตัวไหนเข้าไปนะครับซึ่งไอการใส่เข้าไปอาจารย์ป๊อปจะรู้มันเพราะด้วยสัญชาตญาณใช่ไหมแต่จริงๆลึกๆมันมีฟิสิกส์ซ่อนอยู่ครับถ้าเรา plot Fourier series นะครับหรือ plot ไอ้คลื่นเสียงใน frequency domain อะ โน้ตที่มันเข้ากันอะเราจะเห็นจำนวน peak ที่ซ้อนทับกันเป๊ะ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 เลย ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ analyze ผมเคยวิเคราะห์ความไพเราะของเพลงแคนนอนด้วย
อืม
ว่าโน้ตที่มันเรียงกันน่ะวิเคราะห์ frequency domain เป็นยังไง แล้วทำไมการเล่นโน้ตคู่นี้ถึงเพราะกว่าโน้ตคู่นั้น ทำไมเสียงนี้ถึงเสนาะทำไมเสียงนี้ถึงดูขัดแย้ง ซึ่งอธิบายได้ด้วย frequency domain หมดเลยครับซึ่งใน engineering จะด้วย Fourier analysis เนาะครับซึ่งผมคิดเรื่องนั้นอยู่ว่าเฮ้ยอาจารย์ป๊อปแกรู้ได้ยังไงวะว่าจังหวะที่น้องร้องเท่นนี้กีตาร์ดีด chords นี้อาจารย์ต้องใส่ chord โน้ตใส่ interval ไหนเข้าไปหรือใส่ chord ไหนเข้าไปถึงจะเข้า เพราะถ้าใส่มั่วนี่ไม่เข้านะครับ
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ครับ
scale คนละ scale ก็ไม่เข้า
มั่ว มั่วกับอินโทร